ค่ะ ตอนนี้ก็ลงรถเมล์แล้วเนาะค่ะเนาะ อยู่แยกท่าเตียนค่ะ เดี๋ยวเราสิย่างไปข้างหลังกันค่ะ
ย่างไปเข้าประตูหลังค่ะ
สวัสดีค่ะ มื้อนี้ก็มาพ้อกับอีหวึ่งพาเลาะเนาะค่ะเนาะ ตอนนี้เราก็เข้ามาฮอดในวัดโพธิ์แล้ว วัดโพธิ์หรือว่าวัดเชตุพนวิมลมังคลารามค่ะ เป็นมหาลัยแห่งแรกของไทยค่ะ เดี๋ยวเราจะไปชมข้างในกันเนาะ ตอนนี้ก็อยู่ข้างในค่ะ เดี๋ยวเราไปเบิ่งกัน ค่ะ ไปเบิ่งเจดีย์สี่องค์กันค่ะ ว่าชื่อหยังแหน่แล้วก็ประจำรัชกาลที่เท่าใดเนาะค่ะเนาะ ค่ะ เราก็เข้ามาฮอดเจดีย์สี่รัชกาลแล้วเนาะค่ะเนาะ เจดีย์องค์แรก เจดีย์องค์สีเขียวนี่ชื่อว่าพระเจดีย์พระศรีสรรเพชดาญาณค่ะ เป็นองค์ประจำรัชกาลที่ 1ค่ะ ส่วนองค์ถัดมาที่เป็นสีขาวนวลๆนี่ค่ะ ชื่อว่าพระมหาเจดีย์ดิลกธรรมกรกนิทาน ประจำรัชกาลที่ 2ค่ะ ค่ะ ส่วนที่องค์ที่เห็นอยู่นี่สีเหลืองๆเนี่ยก็คือพระมหาเจดีย์มุนีบัตรบริขารนะ ประจำรัชกาลที่ 3จ้า เดี๋ยวไปเบิ่งองค์สุดท้ายค่ะ ค่ะ องค์นี้ก็องค์สุดท้ายเนาะค่ะ ที่เห็นสีน้ำเงินอยู่นี่ ชื่อว่าพระมหาเจดีย์พระทรงศรีสุริโยไทย ประจำรัชกาลที่ 4เนาะค่ะเนาะ เจดีย์รวมๆทั้งหมดก็สิมีประมาณ 99 องค์ค่ะ
ไปค่ะ ย่างต่อ เนาะค่ะเนาะ
ค่ะ เราสิเข้าไปไหว้พระนอนหรือว่าพระไสยาสน์เนาะค่ะเนาะ องค์นี้ขอเรื่องความรักค่ะ ไปกันเลยจ้า
ถ่ายวิดีโอ ถ้าถ่ายภาพนิ่งไม่ได้ ถ่ายวิดีโอ ถ่ายวิดีโอถ่ายไว้เลย แล้วก็ลงไปเลย ออกไปทีเดียวเลยถ่ายวิดีโอไปเลย วี ถ่ายวิดีโอไปเลย ต้นโพต้นโพ
สวยมากค่ะ เพิ่นก็สิกราบขอพรกันเด้อค่ะ พระนอนล่ะเนาะค่ะเนาะ ตรงพระบาทของท่านจะมี ลายที่สำคัญ108ประการค่ะ เป็นลายที่สำคัญทางโลกนะคะ มาวัดนี้เราต้องไปเบิ่งว่ายักษ์เนาะค่ะเนาะ ยักษ์อยู่นี่สิมีสี่ตนมีชื่อว่าหยังแหน่เดี๋ยวเราจะไปเบิ่งกันเลยค่ะเด้อ ค่ะองค์นี้ก็ชื่อว่าพญาสัทธาสูรค่ะ แล้วก็องค์ต่อมานี่ก็จะเป็นชื่อว่าพญาขรนะคะ พญาขรค่ะ ก็คือ พญามยราบเลยค่ะ มาเบิ่งอีกตนหนึ่งค่ะ ตนนี้ก็สิชื่อว่า พระยาแสงอาทิตย์นะคะ
ค่ะบริเวณนี้ล่ะค่ะที่ยักษ์ทั้งสี่ตนเพิ่นเฝ้าอยู่ทั้งสองประตูเนาะค่ะเนาะ
ไปค่ะ เข้าไปไหว้ พระในอุโบสถนี้กัน เป็นปางสมาธิค่ะ ก็จะพาไปไหว้พระเนาะค่ะเนาะ ก็จะเข้าไปในโบสถ์เนาะค่ะเนาะฮอดแล้ว ออกมาจากพระใหญ่แล้วเราจั่ง ไปประตูเฮงค่ะ ไปค่ะ เตรียมขึ้นข้างบนกัน ถอดรองเท้า ฮอดแล้วค่ะ เดี๋ยวเราก็เข้าไปข้างในกันค่ะ
เสียงดังบ่ได้ค่ะ เบิ่งรูปซะก่อนเนาะ
เราไปประตูเฮงกัน ไปต่อ ฮอดแล้วค่ะ ประตูเฮง ประตูเฮงนี่เพิ่นบอกว่าให้อธิษฐานก่อนเข้าไปนะคะ อธิษฐานขอพรก่อนจั่งลอดเข้าไปในนี้ เดี๋ยวอีหวึ่งสิพาไปชมข้างในเด้อค่ะเด้อว่า ข้างในมีหยังแหน่จั่งใด
ฮอดข้างในล่ะค่ะ องค์นี้ขอเรื่องโชคลาภเนาะค่ะเนาะ แล้วก็ไผมีลูกยากก็ขอได้ค่ะ ที่สำคัญขอในวันพระจะดีเลยค่ะ จะมีองค์กุมารแล้วก็องค์กุมารีข้างในค่ะ ขอได้เลยค่ะ
ไปเนาะค่ะเนาะย่างกันต่อ
บูชาพระก่อน
ไปเลย
ถามว่าทำไมไม่เอาไปให้หมด คือถ้าเอาไปหมดแล้วเนี่ย มันจะไม่มีที่วางต่างคนต่างวางต่างคนต่างวาง มันจะดูภาพที่ไม่มองเย็น
ค่ะ ต่อไปก็สิพาไปศาลาแม่ซื้อกับศาลานวดเนาะค่ะเนาะ แม่ซื้อก็คือเทวดาที่ปกปักรักษาเด็กน้อยอะค่ะ ไปกันค่ะ ค่ะ ในศาลานี้ก็สิประดับประดาไปด้วยแผ่นศิลาจารึกนะคะ แผ่นศิลาจารึกมีอยู่8หมวดค่ะ บันทึกด้วยเรื่อง วรรณคดี ภาษา ตำราแพทย์ ตำรายา เป็นต้นค่ะ ชมกันเลยค่ะ จ้า ต่อไปสิพาไปเบิ่งฤาษีดัดตนเนาะค่ะเนาะ
ก็จะเป็นฤาษีดัดตน
นี่ล่ะค่ะฤาษีดัดตนก็จะมีหลายท่านำกันเนาะค่ะเนาะ เบิ่งเลยค่ะ ค่ะ เลาะทั่วแล้วเนาะ บัดนี้เราก็เดินทางกลับบ้าน ออกไปหารถค่ะ ไปท่ารถเมล์สาย 1ก่อนเนาะค่ะเนาะ เราสินั่งสาย 1ไปลงบางรัก แล้วก็ต่อ 77เข้าบ้านค่ะ ร้อนคักพี่น้องเอ๋ย ร่มก็บ่ได้เอามาค่ะ ค่ะ มื้อนี้อีหวึ่งก็ขอตัวกลับบ้านพักผ่อนเนาะค่ะเนาะ เอาไว้เจอกันคลิปหน้าเด้อค่ะเด้อ สวัสดีจ้า